กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน โบราณของไทยเคยพูดไว้ว่า กันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วแก้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นการ คนที่เป็นโรคไต ในปัจจุบันนี้ มีจำนวนมากอย่างที่ท่าน กล่าวกันแล้ว การที่จะลดจำนวนคนไข้ลง คือการป้องกันซึ่งดีกว่าการรักษา แต่การป้องกันต้องการการร่วมมือเครือข่าย และความพยายาม ซึ่งรวมทั้งการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมและการผ่าตัดปลูกถ่ายไตแล้ว ก็คือการป้องกัน เพราะฉะนั้น เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระดำเนินมารับพระราชทานประกาศนียบัตรพยาบาลไตเทียมรุ่นที่ 50 และ 51 และทรงเป็นประธานองค์